เรามาชมกันชัดๆเลยนะครับ ตอนเที่ยงนะครับ แดดจ้าๆ จอประสิทธิภาพสูง แอล จี Certified กับกล้องระบบใหม่ของตัว Blaupunkt ที่ตัวจอตัวนี้รองรับควบคู่กันไปด้วยนะครับ ดูภาพการถอยหลังนะครับ เดี๋ยวผมจะถอยให้ดู นี่ครับ แล้วท่านชมภาพเอา จักรยานมอเตอร์ไซค์ทางด้านซ้ายมือเรานะครับ เนี่ยครับ ภาพมันจะคมกริบเลยนะฮะ ซึ่งระบบแบบนี้เนี่ย มันจะไม่เหมือนกล้องถอยหลังทั่วๆไป ที่เราใช้กันแบบดั้งเดิมแล้วนะครับ ถ้าท่านต้องการงานแบบนี้ สเปคสินค้าแบบนี้นะครับ อย่าลืม สองดินthailand นะครับ ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมตรงได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม สอง หก ห้า หก หก ครับ หรือเข้าไปรับชมนะครับ ผลงานอื่นๆนะครับ Facebook Fanpage YouTube Channel นะครับ สองดินthailand ได้เลยนะครับ ขอบพระคุณครับ